กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะ PUPz TV นะผมวันนี้ผมก็จะมา สอนเปลี่ยนเสียงนะผมมาเปลี่ยนเสียงนะผมเกล้งสาวกันนะผม เกล้งเพื่อนนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีกันเลยดีกว่านะผมอย่างแนว ปาดลงมานะผมนี่มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับบนมือถือ poco X3 Pro นะผมมันจะมีแถบเล็กๆอยู่นะผมซ้ายมือนะผมให้เราปาดมาทางด้านขวานะผมจากนั้นมันก็จะแสดงหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะผม โอเคจากนั้นนะผมให้สังเกตคำว่า โปรแกรมเปลี่ยนเสียงนะผมก็จะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวเรามาดูต้นฉบับกันเลยดีกว่านะผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงกันนะผม กดค้างไว้นะ กดค้างไว้นะโอเคแล้วก็เสียงผู้หญิงนะผม อูจุกุ
อูจุกุ
อันนี้เรามาลองเสียงผู้หญิงกันบ้าง เอาการเชื่อมต่อล้มเหลว เน็ตหลุด ไม่เป็นไรตัดต่อได้ อูจุกุ
อูจุกุ
ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเดี๋ยวเรามาอัดเสียงกันต่อ อูจุกุ
อูจุกุ
หุ่นยนต์ อูจุกุ อูจุกุ หุ่นยนต์ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เสียงผู้ชาย นะ อูจุกุ อูจุกุ แล้วก็วิธีการใช้นะผมก็กดที่แถบอันนี้ค้างไว้นะผมแต่ถ้าเป็นในเกมนะผมเราสามารถกดจิ้มที่ตัวการ์ตูนนะผมแล้วก็เพื่อนจะได้ยินเสียงเราได้เลยนะผม ผมเคยลองมาแล้วนะผมแล้วก็เอาไปแกล้งมาแล้วด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า